น้ำใจเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนค่ะ ด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางการก่อสร้าง พี่เขาเปิดไฟเลี้ยวขอออกกระทันหัน เราก็ให้ออกพี่เขาก็เลยเปิดไฟกระพริบขอทางเพื่อเป็นการขอบคุณเรา สิ่งเล็กๆที่ทำให้มีความสุขในหัวใจก็คือการขอบคุณ และก็คือการให้ทางของเราพี่เขาก็อาจจะสุขใจเหมือนกันเช่นกันหรือเปล่า เอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> แต่ปลาหยางสุขใจนะที่พี่เขาขอบคุณเรา นี่แหละค่ะน้ำใจบนท้องถนน น้ำใจบนท้องถนนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆในการให้ทางของรถบรรทุก ถึงจะเป็นรถบรรทุกหรือรถบ้านก็ มีน้ำใจให้แก่กันได้ ไม่หัวร้อนในการขับรถทุกอย่างจะปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะ นี่ก็อีกคันเขาขอทาง เบียดเข้ามาปลาหยางก็ให้ทางพี่เขาก็เปิดไฟ ขอบใจจ้า เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ ก็บอกแล้วปลาหยางน่ารักมีน้ำใจ แต่อย่าให้ปลาหยางหัวร้อนนะ ดูท่าบิดซะก่อน <laughs> หัวร้อนเป็นเหมือนกันนะจ๊ะ